จากไม้สะเดาจ้าไม้ผักกระเดาบ้านเฮานี่ละเดี๋ยวมาลองเบิ่งกัน โอ้ อันนี้คือยุงเลยจ้าสวัสดีจ้า จ้าจากช่องฟาร์มเราเกษตรอีสานบ้านเฮาเลยจ้ามื้อนี้พอดีว่าเมื่อวานนี้ยุงเมื่อวานนี้ฝนตกจ้ายุงก็เลยหลายหลายมื้อนี้ก็เลยสิมาบอกวิธีการของฟาร์มเฮาจ้าว่าเฮ็ดจังใดในมี วิธีการจังใดในการกำจัดยุงค่ะยุงนะจ้า มื้อนี้กะสิมาแชร์2วิธีด้วยกันจ้าซึ่งเขาเฮ็ดแล้วเห็นผลได้ค่อนข้างสิแบบ 80-90% เลยจ้าจังใดก็ติดตามกันเลยเด้อจ้า จ้ามาเบิ่งวิธีแรกกันเลยเด้อจ้าวิธีแรกก็คือเนี่ยจ้าอันนี้ใส่จนใกล้สิเบิดแล้วจ้าน้ำส้มควันไม้จ้าอันนี้คือเป็นน้ำส้มควันไม้เด้อจ้ากะ สั่งซื้อมาจ้าพอดีฉีดประมาณคือถ้าเกิดย้ำช่วงใดที่สิแบบว่าเบิ่งแล้วเป็นยุงสองหลายๆเสียจ้ากะฉีดได้เลยกะฉีดพ่นได้เลยเพราะว่ามันบ่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเฮาต่อไก่อย่างเสียจ้าแล้วก็เฮ็ดควบคู่กับอีกวิธีนึงเดี๋ยวสิมาบอกอีกวิธีนึงนะจ้าแต่มาเบิ่งก่อนวิธีนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้อันนี้เพิ่นบอกว่าสกัดมาจากไม้สะเดาจ้าไม้ผักกระเดาบ้านเฮานี่ละเดี๋ยวมาลองเบิ่งกันอันนี้ถังน้ำเด้อจ้าถังน้ำนี่ใส่น้ำไปประมาณถังประมาณ10 ลิตรกว่าๆจ้า อันนี้ใส่น้ำไว้แล้วใส่น้ำไว้แล้วเนาะแล้วกะอันนี้ผสมไปประมาณ2ฝาจ้า ให้มันมีกลิ่นแบบ กลิ่นมันสีคือเวลาเฮา เอาจาก2ฝาเครื่องก็ได้เพราะว่า ให้มันกินแห้งๆจากหน่อยจ้ายุงมันหลายคักจ้าเดี๋ยววันใกล้เป็นโรคแม่ ใกล้เป็นโรคใกล้กันเป็นโรคไว้ๆสันดีเอาบ่ได้เอาแนวคนมาอีกแล้วบ่เป็นหยังจ้า คนเด้อปกติต้องเอาแนวคนเด้อจ้า กระเฉาะกระเฉาะกินแห้งแล้ว ประมาณนี้จ้าแล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวไปฉีดพ่นกันจ้า อึบ ไป ไก่เขาก็ต้องดูแลเพื่อนละจ้าเพราะว่า ท่านป่วยมาก็รักษายากเขาก็ป้องกันไว้ก่อน อันนี้ประมาณ10 ลิตร12 ลิตรมั้งจ้าประมาณ12 ลิตรประมาณนี้แหละ เพราะว่าถังนี่มันประมาณ18 ลิตรจ้า ไก่เพิ่นสิตื่นเด้อจ้าก็เลยถ้าไก่เพิ่นสิตื่นนะจ้าแนะนำว่าให้ฉีดในมื้อแลงเด้อจ้าเพราะว่าไก่ตื่นถ้ายามมื้อเช้าเพิ่นออกไข่แม่นบ่ก็ต้องฉีดในมื้อแลงกันจ้า ฉีดไปเลยจ้าบ่ต้องย่านว่ามันนั่นที่เป็นอันตรายเพราะว่าอยู่นี่กะฉีดตลอดจ้าฉีดให้มันทั่วๆฉีดในโตไก่น้ำก็ได้จ้า ฉีดไปเลย ยุงมันหลายคักจ้าถ้าบ่เฮ็ดกะเนาะ กะเพิ่นก็สิเป็นไข้อีกละ เพิ่นก็เป็นไข้คือเฮานี่ล่ะ ย้อนยุง ฉีดไปเลยจ้า มาฉีดไปเรื่อยๆจ้า ตามมาเบิ่งเลยจ้า โอ้ยไก่หมอบคือหมอบคำแถมือนี่ เดี๋ยว มื้อนี้ว่าสิฆ่าพยาธิ เซียนให้กินยาฆ่าพยาธิจาก ต้องเฮ็ดมื้อละคอกสองคอกฆ่าพยาธิจ้าเดี๋ยวสิมาอัดคลิปให้เบิ่งว่าเฮ็ดจังไดเนาะ นี่จ้าก็ฉีดไปได้เลยจ้าให้มันถึกตกไก่ได้เลยจ้าเพราะว่า ยุงมันลายแม่จ้าลายคักอีหลียังช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ ช่วงหน้าฝนมันก็ลาย จ้าฉีดไปได้เลย ฉีดให้ครบๆเลยจ้าครบทุกคอกเด้อ กินมันกะสิคืนเฮาอันนั่นล่ะจ้า ต้องมีติดบ้านจ้าน้ำส้มควันไม้ EM อย่างเสียจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้าต้องมีติดบ้านเลยจ้า แต่น้ำส้มควันไม้นี่มันขยายบ่ได้เสียดายเนาะพวก EM พวกอย่างซี่มันขยายได้เนาะ จ้าฉีดได้เลย ฉีดดีจ้าป้องกันยุง ป้องกันยุงให้เพิ่น หลายคักอีหลียุงจ้า อู้บินว่าสันกล้องคือสิจับบ่ได้ดอกจ้า คอกนี่ต้องเอา EM มาฉีดเพิ่มจักหน่อยก็น่า จ้า ก็ฉีดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยจ้าฉีดไปเรื่อยๆให้รอบๆคอกเลยจ้าอันนี้ก็ฉีดจ้าฉีดเรียบร้อยแล้วเด้จ้าฉีดเรียบร้อยอ้อมหมดทุกคอกแล้วอันนี้คือวิธีที่หนึ่งเด้จ้าเอา น้ำส้มควันไม้จ้าเอาน้ำส้มควันไม้นี่ละเอาผสมกับน้ำประมาณ10 ลิตรต่อ2ฝาเสียจ้าหรือ2ฝาเครื่องประมาณสิให้มันมีกลิ่นไหมจ้ามัน คือจะ กลิ่นมันสิคล้ายๆกับอันเวลาเฮาจุดเผาฟืนเผาอหย่างเสียจ้ามานี่ยุงมันได้กินมันก็ไปเนาะอันเนี้ย เฮ็ดมาตลอดจ้าตั้งแต่หน้าฝนมาเฮ็ดมาตลอดยุงค่ะสิคือยุงมันหลายเพราะว่าเบิ่งนะจ้ามองเลี้ยงไหมจ้ามันมีแตะปลาลองเบิ่งจ้าทั้งพุ่นมีแตะปลาเบิดเลยมีแตะปลามานี่ทั้งปลาทั้งน้ำทั้งอย่างเสียจ้ายุงมันก็เลยหลายมานี่เขาก็เลยเอาพวกนี้แหละจ้าเฮ็ดเอาน้ำส้มควันไม้เพราะว่ามันใส่สารเคมีอหย่างบ่ได้เนาะเขาก็เลยเอาวิธีนี้ พอเฮ็ดแล้ว ได้ผลประมาณแบบ 80% ขึ้นเลยจ้าไก่บ่ค่อยแบบไก่บ่ค่อยป่วยบ่ค่อยเป็นอหย่างสิแม่จ้ามาเบิ่งกันอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีที่2เลยจ้าวิธีนี้เห็นเลยว่ายุงแบบ ได้เลยจ้าได้ยุงได้โตยุงเลยอันนี้สิเป็นเครื่องดักยุงจ้า เครื่องดักยุงอันนี้ซื้อใส่มาตลอดจ้าตั้งแต่แบบเลี้ยงโอ๊ตตั้งแต่ที่แรกเลยจ้าเลี้ยงอหย่างมาก็ใส่ตัวนี้มาตลอดเพราะว่าตัวนี้จ้าหนึ่งละมันบ่มีสารเคมีมันใส่และปลอดภัยแล้วกาใส่ได้ทั้งในบ้านแล้วกาในฟาร์มยังเสียจ้าในฟาร์มสิเฮาถ้าเกิดแบบใหญ่ๆยังเสียถ้าเกิดแบบมันครอบคลุมพื้นที่ได้ประมาณ150ตารางเมตรจ้าอันนี้คือครอบคลุมพื้นที่ได้150ตารางเมตรแล้วก็ใส่ได้2แบบก็คือสิเป็นแบบ ถาดรองน้ำเอาตั้งไว้กับพื้นเฮาจ้าย้ำเวลาเฮาแบบอยู่บ้านอยู่ในบ้านจังซี่จ้าอยู่ในบ้านซุมื้อนี่ก็ใส่จ้าเพราะว่าติดมุ้งลวดอยู่แต่ว่าบางเทื่อแบบ เปิดปิดประตูจังซี่จ้ายุงมันก็เข้ามานี่ก็เลยเอาอันแบบนี้ไปใส่ถาดรองน้ำวิธีใส่ถาดรองน้ำก็คือเอาอันถาดมันเนี่ยจ้าเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนะจ้า ว่าเป็นลักษณะจังใด อันนี้ให้เบิ่งสดๆเลย แบบนี้เลยจ้า มันสิได้มาเป็นแบบนี้ อันนี้คือเครื่องจ้าเครื่องดักยุงอันนี้ผลิตในประเทศไทยนี่แหละจ้ามี รับประกัน1ปีจ้าผลิตในบ้านเฮาบ่แม่นของจีนก็เลยค่อนข้างที่สิมีประสิทธิภาพจ้าใช้ได้ดีแล้วเพิ่นก็สิมีใบรับประกันคู่มือการใช้งานจ้าคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันให้นำเด้อจ้าแล้วก็มีอย่างอีก อันนี้เพิ่นแถมหลอดไฟให้อีกอันนึงแล้วก็ อันม้วนนี่ก็คือ ถุงตะข่ายจ้าถุงตะข่ายที่สิเอามาใส่กับเครื่องเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้าว่าเฮ็ดจังใดแล้วก็อันนี้ที่บอกเมื่อกี้จ้าว่าถ้าเกิดใส่ในบ้านเนาะ ถ้าใส่ในบ้านก็คือให้ใส่กับถาดรองน้ำแบบนี้จ้า ใส่กับถาดรองน้ำมันสิเป็นซี่ซี่ซี่ขึ้นแบบนี้เนาะแต่ว่าให้เติมน้ำจ้ามันสิมี เป็นอันบักๆเป็นกันๆให้อยู่จ้าให้เติมน้ำเสร็จปุ๊บเอา อหย่างก็น้ำยาล้างจานหรือว่าผงซักผ้าจ้ะผสมในนี่มานี่เครื่องมันก็สิดูดยุงเข้ามายุงมันก็บินออกบ่ได้จ้ามาเนี่ยเป็นแบบนี้เด้อจ้าแล้วกะ มาเบิ่งเครื่องว่าเครื่องมันเฮ็ดงานจังใด เครื่องจ้าคือเครื่องขนาดกระทัดรัดเบาจ้าเบาเฮาสิถือไปใส่มาใส่ได้ง่ายจ้าแล้วกาเครื่องนี่มันนั่นคือเอิ้นว่าอย่างก็มันใส่ไฟประมาณ220ขนาดไฟ220โวลต์กำลังไฟ30วัตต์จ้า ประมาณนี้แล้วการถ้าหลอดมันสิมีเป็นหลอด black light ข้างในจ้า ข้างในเด้อมันสิมีเป็นหลอด black light 4วัตต์ หลอด black light นี่ก็คือมันสิเป็นสีออกแบบ ม่วงๆจักหน่อยจ้าหลอด black light นี่คุณสมบัติของมันก็คือว่ามันสิดูดเอาแมลงเอายุงใช่จ้าดูดเข้ามา คือมันสิล่อยุงแหละเข้ามาพอล่อยุงเข้ามาปุ๊บข้างในเครื่องอะจ้ามันสิมีเป็นพัดลม ข้างในเครื่องเนาะลองเบิ่งข้างในเครื่องจ้า จ้าข้างในโตเครื่องมันสิมีเป็นพัดลมพัดลมก็สิดูด ยุงที่ไฟมันล่อเข้ามาดูดเข้ามาปุ๊บ มันก็สิเข้ามาในนี่จ้า ประมาณนี้แล้วมันก็ถ้าเกิดอันนี้มีน้ำแล้วมันก็ออกบ่ได้จ้าเดี๋ยวมื้อนี้ คือคืนนี้สิเปิดเครื่องนี้ไว้แล้วมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันจ้าว่าสิจับยุงได้หลายขนาดใดเนาะจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการใช้งานเด้อจ้าจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้า มันสิเป็นจังซี่เด้อจ้ามันสิเป็นถุงตะข่ายแบบนี้ถุงตะข่ายแบบนี้ลองเบิ่งจ้ามันสิมีอันเป็นเชือกมัดจังซี่จ้าเวลาเฮาอันปิดเครื่องยามมื้อเช้าก่อนสิปิดเครื่องเด้อให้เอามัดจังซี่ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อเช้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อมัดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวยุงสิบินหนีจ้าอันนี้คือเฮ็ดแบบนี้เลยจ้าเอาอัน ใส่เครื่องได้เลย เอาใส่เครื่องปุ๊บนี่จ้า เปิด ข้างบนข้างเทิงมันสิมีอันแนวเปิดเนี่ยจ้าเปิดเห็นบ่ เนี่ยจ้าเห็นบ่ไฟนี่มันสิเป็นไฟสีออกม่วงๆจักหน่อยเด้อจ้าแล้วมันก็ สิดูดเอายุงไหมจ้าดูดเอายุงมันสิล่อยุงนั่นแหละล่อยุงเข้ามาล่อยุงเข้ามามานี่พอมาปุ๊บอ่ะจ้ามันสิมีเป็นพัดลมอยู่ข้างในดูดเอาพัดลมดูด เอาแมลงเอาอย่างต่างๆอ่ะจ้าเข้ามาข้างใน เดี๋ยวมื้อเช้ามาเบิ่งกันจ้าว่าสิเป็นจังใด สิยุงได้ยุงหลายขนาดใดเพราะว่าอันนี้เห็นโตยุงจ้าแต่ว่าถ้าเกิดเฮาฉีดไอ้ส้มควันไม้อะจ้ามันสิไล่ยุงไปมานี่ยุงที่มันเล็ดลอดพูนน่ะไก่อ่ะโอ้ยอันนั้นไก่บ้านจ้าเลี้ยงใกล้ๆกันไอ้ ยุงที่มันเล็ดลอดอะจ้ามันก็สิมาใส่เครื่องตัวนี้แหละจ้าในการไล่ในการ ดักยุงพอดีมีหลายเครื่องจ้ะอันนี้ลองเอามาเปิดให้เบิ่งก่อนซื่อๆว่าเครื่องมันเป็นแบบใดได้ลักษณะใดเนี่ยรับประกันศูนย์ให้ปีหนึ่งจ้ะ จ้า อันนี้กะอันฮอดยามมื้อเช้าแล้ว เบิ่งไก่กันก่อน ฮอดยามมื้อเช้าแล้วจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันเครื่องดักยุงแม่จ้าที่พูดล่ะ หิวข้าวติหืออีหยัง คือไม่ได้กินอยู่ ฮ้องหยังก็ดอกกระแด่แท้ เนี่ยจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเครื่องดักยุงอันที่อัน ไอ้ดักไว้มื้อคืนนี่แหม ว่า เอ้ย มื้อวานนี่เนาะ แม่ มื้อวานเนี่ย มื้อคืนเนี่ย มื้อแลงๆ จักหน่อย มันนี่เปิดไว้ยังคืนจ้า เปิดไว้ยังคืน มาเบิ่งกันว่าสิจั่งใด เบิ่งไก่เพิ่นดูล่ะ โอ้ เครื่องตั้งไว้นี่จ้า มาเบิ่งกัน โอ้ เบิ่งเลยจ้า เบิ่ง เบิ่ง โอ้ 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 ได้หลายคัก เบิ่งจ้า อันนี้มีแต่ยุงเลยเนี่ย เบิ่งดูล่ะ ว้าย โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งจ้า ยังทันได้ตาย เอาอัน แล้วเอาไปอันมัด นี่ให้มัดปาก เคาะ เคาะ เคาะลงเลยจ้า เคาะ เคาะตรงนี้ลง เคาะ เคาะลงแล้วก็เอาอันมัดปาก มันมีแนวมัดอยู่เนี่ยจ้า เขาเฮ็ดแนวมัดไว้อยู่ มัดปากถุง เคาะ เคาะลง มัดปากถุงแล้วจั่งปิดเคียง แล้วก็เอาไปอันแช่กับน้ำผงซักฟอก น้ำยาล้างจานสิแม่จ้า ปาด เบิ่งล่ะ เบิ่งมันมากัดอันไก่เฮาแต่ละมื้อสิแม่จ้า หลายคักอีหลี ติดอันนี้ติดไว้สองเคียงจ้า อีกเคียงหนึ่งอยู่ทางพุ้น บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บุ้ย เบิ่งดูล่ะ ตาย คันซี่นี่ บุ้ย แต่ละมื้อขนาดอันนี้ ฉีดอัน ไม่อัน ฉีดอันน้ำส้มควันไม้นำแล้วเด้นะจ้า ฉีดน้ำส้มควันไม้นำพร้อม แล้วก็อันนี้ให้พร้อม เพราะว่าอัน เบิ่งจ้า หม่องอันเลี้ยงไหมจ้า มันมีแต่ป่าเนาะ มันมีแต่ป่า ขวาทั้งพุ้นกับป่าเบิด มันนี่มันก็เลยยุงหลาย ป่าเบิดเลยจ้าเนี่ย ทั้งพี้กับป่าเป็นป่าเบิด ป่าเบิดเลยจ้า ไฮ่อ้อย ไฮ่อ้อย ไฮ่ป่าเบิดทุกอย่างเลยจ้า มันเป็นจั่งซี้ มันนี่ก็เลยยุงก็เลยหลายซะแล้ว หลายคัก แต่ละต้นซาดคักจ้า โอ้ จ้า อันนี้มานั่นเบิ่ง มาเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะ ว่าอันเครื่องดักยุงอะจ้า ที่เฮาเฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย มันเป็นจั่งใดเนาะ เฮาเฮ็ดไว้ตอนแลงๆ จักหน่อย แล้วก็เปิดไฟ เปิดเครื่องดักยุงอะจ้า ไว้ยามคืนเนาะ ไฟก็เปิดอยู่จ้า แต่ว่าไฟก็บ่ได้เปิดอันหลายเป็นไฟเนี่ยจ้า บ่ได้เปิดไฟหลอด เปิดแต่โซลาร์เซลล์จ้า เปิดไฟโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นเอา มันก็เลยแบบไฟสลัวๆ จักหน่อย ให้เพิ่นห่างเที่ยเพิ่นได้นอนจักหน่อยจ้า มาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งกัน อันนี้เป็นเครื่องดักยุงที่เฮาเฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เด้อจ้า โอ้ อันนี้คือยุงเลยจ้ามันดักได้ทั้งแมลงทั้งยุงจ้าเพราะว่าไฟนี่บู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 เบิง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 จ้า อันนี้ยุงหมดเด้เนี่ย เบิง ปาด เบิงมันหลายคักอีหลีเด้จ้าขนาดอันฉีดอันส้มควันไม้นะอันน้ำส้มควันไม้ไปน้ำเล่าเด้เนี่ยจ้า เบิง ปาดหลายอีหลีหรอเบิงโอ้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 อันนั้นคือทั้งเบิด เลยจ้าอันนี้คืนเดียวเด้เนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ดักไว้เมื่อคืนนี่มันเป็นป่าจ้าหมองเลี้ยงเนี่ยมานี่ขั้นสิบ่เฮ็ดจังซี่ให้ ก็แล้วต้นซาดจ้าแล้วต้นว่าน มันนั่นนั่นเนาะแล้วต้นว่ามันนั่นยุงมันหลายแม่ ขั้นบ่เฮ็ดจังซี่ก็โอ้ยจะว่าสิว่าจังใด ว่า โอ้หลายคักหลายแน่จ้าหลายคักหลายแน่อีหลีเครื่องดักยุงมันเป็นเครื่องดักยุงแบบว่าใส่ได้สองอย่างอันนี้ถ้าเกิดเฮามาใส่ในฟาร์มมันเสียจ้าเฮาก็เฮ็ดแบบถุงตะข่ายแบบนี้แต่ว่าถ้าเฮาเนี่ยจ้าเฮ็ดเป็นถุงตะข่ายแต่ว่าถ้าเกิดเฮาอันใส่อันในบ้านนะจ้าก็เอาเป็นถาดรองน้ำใส่ ปาดบาเซียนนั่นเด้อบาเซียน เก็บมันนะจ้าก็เคาะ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 มันลงเคาะเคาะแล้วก็เอาไม้เอาเชือกเนี่ยจ้า เอาเชือกที่เขามีให้เนี่ย มัดปากไว้ แล้วจังปิดเครื่อง มันจะโมบินหนีจ้าโอ้ยเดี๋ยวก็เอาไปใส่อันน้ำเอาไปแช่น้ำผสมมันผงซักผ้าหรือผสมไอ้ น้ำยาล้างจานจ้า เบิ่งดูล่ะโอ้ย มีแต่ยุงแหม่ เบิ่ง หลายคักหลายแน่อีหลี ยุงอีหลีอีหลอจ้าโอ้ตาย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  จ้า เบิ่งไก่ให้เบิ่งไก่ เบิ่งไก่จากหน่อย ไก่ซุมนี่ซุมเอาอันมาใหม่ ซุมเอามาใหม่จ้า ไก่สีแน่แล้วไข่แน่แล้วล่ะจ้า ไข่แน่ไข่แน่แล้ว จ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปจนว่าจบนะจ้ากะมี เรื่องราวดีๆหรือเทคนิคอีหยังอยากที่เฮ็ดอยู่อย่างเสียจ้าก็เดี๋ยวสิมาแชร์เรื่อยๆเด้อจ้าก็คือว่าเป็นประสบการณ์ที่เฮ็ดมาเป็นประสบการณ์ที่เลี้ยงไก่แล้วเฮ็ดอีหยังจังใดแน่แล้วจังได้ไข่จังซี่แหมจ้าเพราะว่าสิบอกทุกๆขั้นตอนเลยจ้าว่าติดตรงใดเฮ็ดจังใดแบบใดแน่จังซี่แหมจ้าจ้าก็ จังใดก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปกันจนว่าจบจังใดก็ฝาก กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันได้ด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า